วันนี้เรามีโอกาสได้มาเดินที่ห้างห้างหนึ่งครับผมซีคอนสแควร์บางแคนี่เองนะ แล้วเราก็ได้ยินเสียงอื้อมาจากทางนี้ครับผมวิ่งไปดูมันคืออะไรตามไปดูนะครับผมนี่ โอ้ยคนต่อแถวกันเยอะมากครับผมนี่ ผมมาดูด้านท้ายนะท้ายแถวโอ้ยดูที่ครับ ยังคงแบบเยอะมากครับผมผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะแล้วก็เดินดูกันอยู่นะครับ วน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 นี่อุ้ยเนาะคนเยอะมากครับผม นี่ ท้ายแถวดูฝั่งนี้ครับ ผมย้อนมาดูอีกฝั่งนึงนะนี่ โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะฮะ มีซื้อ1 ถึง 4ถุงด้วยนะครับผม ท้ายแถวอยู่ตรงนี้จ้านี่ มีเป็นทางซิกแซกนะ ถ้าคุณจะต่อแถวก็ได้เลยนะครับผม เอ๊ะมันอะไรกันเนี่ยไปดูกันหน่อยสิว่ามันคืออะไรกันอะไรคืออะไรกัน เริ่มเห็นแล้วครับผมเริ่มเห็นแล้วนี่ แถวนี้ครับผมนี่โอ้โหซื้อ8 ถึง 10ถุงโอ้พระเจ้าจอร์จนี่ที่8 ถึง 10ถุงตักแล้วครับผมนี่ตัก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 เอ๊ะหรือว่าจะเป็นลูกชิ้นในตำนานครับผมนี่เป็นตัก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 แบบลืมไม่ลืมหูลืมตาครับผมนี่แล้วก็เอาจนพูนๆแล้วก็แบบล้นถุงเลยนะ สงสัยใช่แล้วครับผมนี่โอ้ยคนเยอะมากนะครับผมเยอะมาก โอ้ยนี่ครับแถวที่เป็น5 ถึง 10ถุง <laughs> เขาทำมารอไว้เลยนะครับ เอ้ยคนเยอะมากครับผมนี่ให้ดูบรรยากาศก่อนนะผมจะซูมเข้าดูใกล้ๆนะนี่เขาบอกไม่รับหิ้วด้วยนะ คือคุณจะซื้อคุณต้องต่อแถวเองนะครับผมเพราะว่า1 ถึง 4นี่ก็คือ พอเพียง แล้วก็5 ถึง 10นี่ก็อีกพอเพียงเขาก็ไม่รับหิ้วต่อมันก็ว่าเราจะซื้อ20อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผม โอ้ทุกคนคนเยอะมากครับผม
นี่ต่อแถวหรือเปล่าคะ
ตรงฝั่งนี้ แต่ก็เมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งครับผมมาถามว่าแถวนี้ต่อหรือเปล่านะผมก็ว่า เราดูหุ่นครับน้องก็ต้องต่อแถวนี้แหละแน่นอนเลยครับผม5 ถึง 10ถุงแน่นอนครับผมแถวนี้แน่นอน ดูสำหรับคนที่ต่อแถวก็ยังต่อแถวอยู่นะครับผมมีคนมาต่อเรื่อยๆนะ แล้วก็คนที่ยืนงงอึนๆอยู่ก็ยังมีอยู่นะครับ นี่มาดูแถวนี้นะฮะนี่ ดูตักอีกรอบนึงนะ นี่น้องเข้าไปแล้ว <laughs> 5 ถึง 10ถุงคือแถวนี้นะครับผมแยกชัดเจนเลยฝั่งนู้นก็จะเป็น1 ถึง 4ถุงนะครับ เดี๋ยวเรามาวนมาดูด้านหลังครับผม ว่าจะมีอะไรบ้างนะ น่าสนใจไหมโอ้นี่ ต้นตำรับเลยครับผมเชฟของเชฟนี่เองนะครับผม ถ้าเจอที่งานอีเวนต์ไหนนี่ก็ เป็นของเชฟแน่นอนครับผม เป็นเชฟรายการหนึ่งนะฮะที่ดังมากแล้วก็ตอนนี้เขามาทำอีเวนต์รู้สึกว่า คนจะเยอะมากนะครับผมเป็นไวรัลอยู่ตอนนี้นะครับผมเจอแล้วเราก็คงต้องต่อแถวครับผม สั่งแม่บ้านไปต่อแถวเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ดูเบื้องหลังครับผม บังเอิญว่าเจอนะครับผมแบบนี้ มันจะ ผิดกติกาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าอยากให้ทุกคน เห็นจริงๆว่า ร้านที่ขายดีก็ขายดีจริงๆนะครับผมขายแบบเนี้ยนี่ฮะเชฟ ไม่รู้ผมจะออกชื่อได้เปล่าเชฟอ้อยนะครับผม <laughs> ออกชื่อไปแล้วนะครับผมก็ถ้าเจอก็อุดหนุนนะครับผม คนไทยเรา เนี่ยเบื้องหลังนะครับโอ้โห 3-4 ถัง ไอ้หม้อ ใหญ่ๆเลยนะครับผม ลำเลียงมาเป็นชุดๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศเป็นคร่าวๆนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมเจอที่ไหนก็อุดหนุนได้เลยนะครับผมของเชฟอ้อยนะครับผมนี่เราได้มาแล้ว2ถุงใหญ่ๆ <laughs> ตักพูนๆนะครับผม ไปชิมกันดูว่าเป็นยังไงบ้างครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ